สำหรับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนแล้วก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีเหตุคานสะพานยกระดับพังถล่มบริเวณถนนพระรามสองนะคะเพราะว่าตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนที่สัญจรผ่านเส้นพระรามสอง
โอ้โฮ
มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากตอนนี้มีภาพไวรัลออกมาเลยนะคะ
ต้องสวดมนต์ ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงคะขับผ่านนี่ต้องสวดมนต์ตลอดทาง
ใช่หลายคนทำ viral แบบนี้ ขับรถไปเส้นพระราม
ค่ะ
สอง ที่มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
ค่ะ
สวดมนต์ครับ
อ่าแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าขออยากให้เสร็จไวๆ
ครับ
นะสำหรับเส้นนี้เมื่อไหร่จะเสร็จนาทีเพราะว่ารู้สึกกังวลต่อความปลอดภัยในชีวิตมากนะคะในช่วงที่ขับรถหรือว่าสัญจรผ่านในขณะที่กระทรวงคมนาคมและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ขึ้นมาเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าเหตุที่สะพานคานมันถล่มลงมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสัญญาหรือว่ามีการทุจริตในโครงการพร้อมกับมีการกำหนดภารกิจการรื้อถอนด้วยนะคะเพื่อเร่งเคลียร์พื้นที่การจราจรอย่างที่บอกไปภายในเจ็ดวันต้องเสร็จคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยบอกว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญตอนนี้ก็คือการเคลียร์พื้นที่เพื่อให้กลับมาใช้เส้นทางได้ตามปกติเพราะว่าโครงสร้างที่พังลงมากีดขวางการจราจรโดยขาเข้าทางด่วนจะต้องให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันส่วนขาออกทางด่วนทางกทพ.ได้เร่งสั่งทำคานตัวใหม่มาโดยหล่อจากโรงงานนะคะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนจากนั้นเมื่อเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะหาสาเหตุที่เกิดขึ้นซึ่งยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากอะไรจนกว่าจะเคลียร์พื้นที่และรวบรวมหลักฐานได้ครบถ้วน ทางด้านคุณอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงบอกว่าประเด็นสำคัญที่สุดในขณะนี้มีสามเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรื่องแรกเรื่องของการเยียวยาผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะต้องเร่งดำเนินการ สอง การคืนสภาพถนนและเปิดการจราจรและ สาม เรื่องของการซ่อมแซมโครงสร้างสะพานที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันซึ่งหลังลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อวานนี้ก็พบร่องรอยการทรุดตัวของดินบริเวณฐานเสาค้ำยันด้านซ้ายคือมันมีลักษณะเอียง ยี่สิบ องศาไปทางฝั่งถนนขาออกมุ่งหน้าไปทางดาวคะนองหรือว่าฝั่งถนนจอมทองบูรณะค่ะคุณผู้ชมก็เลยสันนิษฐานว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อาจเกิดจากดินทรุดตัวแต่ อธิบดีกรมทางหลวงบอกว่ายังไม่ขอฟันธงนะคะโดยจะต้องรอเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งก่อน ส่วนประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการทุจริตคุณวิทยายาม่วงรองปลัดกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าการถล่มของคานสะพานครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีสื่อมวลชนถามว่าเอ๊ะที่มันเกิดเหตุแบบนี้มันมีการทุจริตหรือเปล่านะเอาวัสดุก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมาใช้ในโครงการหรือเปล่าก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการซอยสัญญาการก่อสร้างที่มีการพูดถึงในโซเชียลด้วย
อืมครับ อา ครับ
สำหรับในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาประมาณสัก สิบนาฬิกา นางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งเรียกประชุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการก่อสร้างบนถนนพระรามสองนะคะ ที่เขาใช้คำว่าเจ็ดจึกๆเนี่ยนะ
อืม
สร้างยาวนานมาก ก็จะมีการประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลก็ติดตามความคืบหน้ากันนะคะว่าจะมีข้อกำชับใดๆออกมาจากที่ประชุมหรือเปล่านะคะท่านนายกมีความกังวลเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ